สวัสดีครับพี่น้องจุยสุรชัยวิถีบ้านนาครับผม เช้านี้เข้าสวนครับ บ่ได้ไปหาเห็ดบ่ได้มาเข้าสวนจักเทื่อบ่ได้ไปหาเห็ดครับพี่น้อง เบิ่งโอ้ย ป่ากล้วยจะแม่นหกอื้อตื้อ พาพี่น้องมาเบิ่งกล้วยครับ เบิ่งเนี่ย หลายเครืออยู่พี่น้องบ่ทันได้แก่ เครือแก่ก็มี มาเอาบ่ทันก็มีเท่าพอตัดไปก่อนครับ ดูความใหญ่ อันนี้มะฮุ่งฮอลแลนด์ใกล้สิได้กินแล้วพี่น้อง เริ่มออก หน่วยแล้ว เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งกล้วยน้ำไทยครับพี่น้องผู้ใดฮู้จักครับนี่คือกอมันครับ นี่นี่นี่ต้นเพิ่น นี่พี่น้องครับนี่คือกล้วยน้ำไทยนะฮะ กล้วยโบราณ นี่เบิ่งหน่วยหน่วยออกยาวๆคล้ายๆอ่า คล้ายๆกล้วยไข่ครับพี่น้องครับแต่ว่าสีแหลมในจังหน่อยใกล้สิแก่แล้วครับอีกบ่โดนดอก นี่คือหน่วยกล้วยน้ำไทยเด้อครับพี่น้องมันผู้ใดบ่บ่เคยเห็น นี่ต้นมัน อันนี้ลูกเพิ่น นะครับใกล้สิได้ขยายละ นี่แหละคือกล้วยน้ำไทยนะครับ เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งหน่อใหม่จักหน่อยก่อนพี่น้องแล้วหาได้จักหน่อสองหน่อ เห็นต้นเริ่มเหลืองๆครับ สงสัยเป็นไผ่หรือว่าไผ่รับประทานหรือว่าต้นนี้ นี่น่าจะล่ะครับ เครือนี้ใกล้สิได้ตัดแล้วพี่น้อง เริ่มแก่แล้วครับ น้ำว้าพันพระราชินี นี่ อันนี้พันพระเทพครับบ่แม่นพันพระราชินีอยู่เครือแรกที่ผมถ่ายให้เบิ่งครับ พันพระเทพเอกลักษณ์ ยอดสีย้องๆดอกนี่ยอดจะบ่เป็นระเบียบครับ ใบสีเหี้ยงกันอยู่มุนมีตีต่อยมัน ตัดแต่งใบย่านแตนกับพอง พกหลาย อุ้ยหน่อใหม่บ่ได้มาเอาข้าวเดียวครับพี่น้อง จังได๋จังหูใหญ่คัก อีพอ หนึ่ง นี่หนึ่งยอด สองที่ได้นะครับพี่น้องครับสอง สามยอดนั่นได้อยู่ นะครับส่วนยอดนี่ กับสองยอดนี่จงไว้ก่อน สามสี่ยอดนี่จงไว้ นี่ยอดหนึ่งครับ นี่ยอดหนึ่งก็ได้ นี่ยอดหนึ่ง ได้หลายอยู่ เดี๋ยวยอดนี่ผมสิบ่จงหรอกผมสิตัดเอานี่ละแต่ว่า เพราะว่ามันหกครับ มันอยู่ใน โรงเก็บเฟือง ต้องตัดออกไป นี่ อยู่ในหม่องเก็บเฟืองครับเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องให้พี่น้องเบิ่งกันจะเข้า เบิ่งลมมา ลมพัดใส่สังกะสี โอ้ กอไผ่นี่แห้งเข้าถางมันยังจะออกเลย ถางงามันออกเลย แต่งงา อย่าจงต้นไว้หลาย ว่าแม่นแตนโอ้ร้อนหมด แตนหลายครับพี่น้องแตนล่ามแตนใหญ่ไหม อันตราย ถือสอดมาบ่คุ้มครับเจ็บ เออนอนใหญ่ๆเอาเอาเลยนะคุณหนุ่ยนี่ตัดออก ไปรอเอาส่วนป้ายมัน เออแป๊บเดียวบ่พออาทิตย์หนึ่งเนี่ยอุดหลูเว้ย แป้งออกครับผู้ใดมีปัญหาเรื่องกอไผ่บ่ค่อยมีนอนี่ไผ่กิมจุ้งนี่พี่น้องอย่าจงล่ำมันไว้หลาย อย่าจงล่ำไว้หลายแล้วก็แต่งกิ่งมัน พ่อใหญ่ยุดเอาไปเมื่อ พูดดิ ว่าปุ๊บมาปั๊บ
หมดตายง่ายเนาะ
โอ้แต่ไงแฮะ
โอ้ตายง่ายขายเพื่องัวเพิ่นก็ได้
ตัวใหญ่หรือตัวหน่อยเอา เอาวินมาซื้อเอาหน่อยได้กับตัวใหญ่
บอกเจ้า ไปฉีดยาก่อน
โอ้ เพิ่นบอกไม่เศร้าป่ะ ตัวหน่อยหรือเปล่า
อิหยัง
พ่อพูดมาว่า คนละข้อคนละข้อ
เจ็บขา
ย่างนั้นเขามาถามเรา มันเป็นอาแม่วะ โอ้มันคือเขาค่ะ ว้า
เจ็บขา
โอ้ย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 แป้นพี่น้องแป้นแป้นแป้น อุ้ย เต็มเลยอีอ่ะ ว้า เต็มอย่างหลาย เกือบแม่นผาปู เดี๋ยวผมเห็นเบิ่งผมเดี๋ยวผมถือเห็นเบิ่งพี่น้อง มึงเด้อ นี่เห็นบ่ครับ เห็นบ่พี่น้องห้างเต้นเลยปืดเลยนี่ โอ้ เกือบตายได้ง่ายๆนะครับ นี่พี่น้อง สวยสุดยอด
เอามา เอามา
ว่าแต่กล้วยอ้วนกล้วยแข็งบ่มาปลูก กล้วยอันไหน
โอ้กล้วยของเฮาเองเลย นี่ บ่กุหลาบที่ของ เจ้า งามบ่ เรือห้ามไม่ได้
เจ็บแผลแล้วพี่น้องไม่ไผ่
ฮะ
ผู้เดียว ผู้เดียว
นิ้วขาดเลยครับ
เป้าได้ผู้เดียว
เดียว ไอ้บอกไม่บอก บอกปุ๋ยนี่คือ เออ ถ้าจะงานอยู่นอกบอกปุ๋ย
บ่ได้พ่อนาบ่ได้ย่างไปเรื่อยบ่เทื่อ
เขาเฮ็ดหยังก็บ่ไปหาเขาน่ะเขาบ่ว่าโตดอก บอกว่าเขาก็ เลี้ยงโต๊ะนี่เลี้ยงเขา
นี่
เงินเขา
นอนนี่งามครับ
งัวหน่อยสามโต
แต่ที่สำคัญคือ
หมูสอง
มือแตกพี่น้อง อ่าเลือดออกแล้วครับ เจ็บเจ็บ
หัวงัวเพิ่นว่าป้าทำไมเลี้ยง แล้วมาเขาก็เที่ยวหางงัวมาส่งเพิ่นว่า
มึงรู้มึงจะถาม
สามนอป่ะ
เขามาครับเลย
โอ้ย ได้ นี่ เบิ่งพี่น้อง มีดมันกดใส่กันกับ ตอกอไผ่ บ่ได้ใส่ถุงมือครับ ปกติสิใส่เสียมสับเอาพี่น้อง ได้สามยอดแล้วครับแค่นี้อยู่บ่เสียเที่ยว เอา
เอาที่เหรอ
แต่ว่าสองนอนี่เอาไว้ให้มันใหญ่ ตอนแรกว่าสิเอาออก ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยพี่น้องเด้อ เป็นคนกำลังใจให้จุ้ยสุรชัยวิถีบ้านนาพอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ